<coughs> ตอนนี้เราก็หย่อนลงมาจากเครื่องบินแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมของฉันมันเป็นอย่างนี้ทำไมของฉันมันไม่กลาง เฮ้ย เพื่อน เราก็ถึงข้างล่างแล้วนะ ว่าแต่ไอ้แตงโมมันไปไหนวะ ไม่รู้ดิ ตัดภาพมาที่ไอ้แตงโม เฮ้ยตกมาที่ไหนวะเนี่ย เออ โอ้ชิบหายแล้ว อืม โอ้ย กินให้หมดนะเพื่อน เออ เอ้ย ข้างหลังเองอะข้างหลังข้ามีอะไรวะ เฮ้ยใครวะ <coughs> โอ้โอ ชิบหายแล้ว เฮ้ย แม่งเข้า เข้ามาใน ถิ่นอินได้ไงวะ เข้ามาในโรงเรียนเลยอะ โอ้ไม่นะ ชิบหายแล้วเพื่อน ช่วยด้วยอยู่ไหน ไหนบอกเพื่อนโอ้จริงเลย เฮ้ย กระทืบแม่งเลย แกกระทืบอะไรไปกระทืบสองคนไป เมาจนจะหลับอยู่แล้วเนี่ย ช่างมากเฮ้ยนั่งเพื่อนยังนั่งรอไปนะ เดี๋ยวข้าไปจัดการเอง โอ้ยชิบหายแล้ว มันใครวะ เออ ขอโทษ เข้ามาในถิ่นนี้ได้ไง เข้ามาในโรงเรียนนี้ได้ไง เออ อินเว้ยอ้าช่วยด้วยเพื่อน โชคร้ายจังวะ